วันๆน่ะ เอาแต่คุยกับนก
ไปทำกันบ้าน
เรื่องกู
เหี้ยอะไรของมึงไอสัตว์ ไอ้หน้าหนังหี
อยากไปเตะพ่อกับบอล อยากให้พ่อ อยากให้พ่อพาไปกิน
อาหารหมา
อยากให้พ่อเห็นผม
ขายตัว
อยากให้พ่อ
ไปคุยกับลากมะม่วง
อยากให้พ่อเลิกเหล้า
รถส้นตีน
จะกินเหล้าก็
เรื่องกู
ไอ้หน้าหี
ลูกเขาห่วงคุณมากนะครับเข้าพรรษานี้ทำบุญเขากันเถอะ